เรื่องอะไรตรงนี้
จัมโบ้จัมโบ้
ไม่มีคนมาเอา
เอาวัดสารคืนนะ
เล่นเรื่องนาฬิกาเรื่องอะไร
ปี22นะครับองค์นี้ สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมพลผู้กามยาวเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีนัดกับลูกพี่นะครับ ลูกพี่บอกว่ามีพระมีเครื่องรางของขลังมาให้รับชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีพระอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาดูชุดเบญจภาคีเนี่ย
แล้วพวก
นี่ องค์นี้นี่พอตีกล้องแล้วสวยนะครับสวัสดี วัดสารคืนนะครับ อันนี้จัมโบ้ใหญ่ สวยมาก รูปหล่อ เอี่ยมวัดสะพานสูง
อันนี้ชุดไม่ใช่ชุดเข้างานชุดเล่นไฮโล
ครับ ด้านหลังเขาตะไบเนาะตะไบเก็บพวกเสี้ยนพวกอะไรพวกนี้ นะครับระฆังหลังค้อน
ขึ้นบ้าน
เนื้อสวยมากนะ ด้านหลังมียันครับจานยันสวยมาก นี้ตะกรุดหลวงพ่อทองสุข วัดสะพานสูงนะครับ นี่เหรียญ ปุหลิว วัดเล่แตงทองนะครับนครปฐมอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ
หายไป
เนื้อเงิน อันนี้เป็นตะกรุดนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ
ก็
แช่น้ำมนต์นะครับ
จับยา
เซตนี้ 4-5 องค์นี่ก็ แสนสองแสน สวยมาก ตะกรุด เนื้อหนึบสวยมากนะ
เขา บอก ขาย 170,000
ไม่ได้ ไม่ถนัด
ขายหยวน ได้คนที่
ดูลัก โอ้
ล้านหนึ่งอะไรขายคนเชื่ออะไร
ลักแดงมาก
ค่าประจำร้อย โอ้โห ที่แต่
มันก็ไม่มีคนมาเอา
ใช่
จัมโบ้จัมโบ้
ไม่มีคนมาเอา
เอาวัดสารคืนนะ
เรื่องหลังเรื่องนาฬิกาเรื่องอะไร
ปี22นะครับองค์นี้
ตอนนี้ตอนที่นี้ก็
เนื้อใบลาน
ครับไม่อันนี้ซื้อมาใส่ไว้ใส่ไว้ มันเย็นหมดแล้วครับ ผมไม่เคยซื้ออะไร
โอเคนะครับวันนี้เอาให้ทุกท่านรับชมแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ
มีเรือนหนึ่งผมไม่กล้าใส่ เมียบอกให้ใส่อันนี้แหละ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ